The People จับมือพาร์ทเนอร์จัดงาน Shall We Sleep สองพันยี่สิบสี่ นะคะ Sleepless Society Forum Wellness Night from Dusk till Dawn ชวนคุณมาทำคืนนี้ให้ดีที่สุดเพื่อการนอนที่มีคุณภาพดียิ่งขึ้น เพื่อตอกย้ำการสร้างประสบการณ์นะคะ พร้อมกับยกระดับการนอนหลับที่ดีมีคุณภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีคุณอนันต์ลือประดิษฐ์นะคะ บรรณาธิการอำนวยการและผู้ร่วมก่อตั้ง The People ร่วมด้วยคุณทักษอรคงคาประเสริฐนะคะ Managing Director Anya Meditec ให้เกียรติเข้าร่วมงาน นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้คุณกอล์ฟ Fucking Hero นะคะแรปเปอร์หนุ่มมาร่วมแชร์ประสบการณ์จริงด้านการนอนในหัวข้อ การนอนที่ดีคือจุดเริ่มต้นของพลังในการสร้างสิ่งที่ดีในชีวิต ก่อนปิดท้ายงานนะคะ ด้วยเสียงเพลงเพราะๆจากคุณที Jetset'er ศิลปินที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ โอเคครับ Shall We Sleep เป็นงานที่ The People ร่วมกับ Anya Meditec นะครับจัดขึ้นมาเพื่ออยากจะสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของการนอน เพราะเราคิดว่าคุณภาพของการนอนที่ดีก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตในช่วงกลางวันที่ดีด้วย ทั้งเรื่องของการทำงานการศึกษาการเรียนรวมทั้งอื่นๆครับ เพราะฉะนั้นเราเลยหันมาให้ความสนใจเรื่องนี้กันครับ
เราคาดหวังว่างาน Shall We Sleep อะค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ community เรื่องนอนขึ้นมา ต่อจากนี้เราน่าจะมีการพูดถึงเรื่องนอนกันมากขึ้น นอกจากการออกกำลังกาย การทานอาหารที่เป็นประโยชน์แล้ว เราอยากจะให้คนเข้ามาสนใจคุณภาพของการนอนค่ะ เพื่อตื่นเช้ามาเนี่ยจะได้รู้สึก fresh แล้วก็สดชื่นขึ้น คืออยากจะบอกว่าคำว่าอยากให้เธอนอนหลับฝันดีฝันดีอะค่ะ ฝันดีนะเนี่ยมันคือการฝันดีจริงๆ การที่เราฝันดีเราตื่นขึ้นมาแล้วเราสดชื่นนั่นแปลว่ากลางคืนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เรามีการพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ค่ะ เราก็เลยหวังว่า Shall We Sleep จะเป็นจุดเริ่มต้นของ community ชวนคนมานอนกัน ปัญหาการนอนเยอะขึ้นค่ะ ตั้งแต่นอนไม่หลับไม่หลับเนาะยันนอนกรน
อืม
คนนอนไม่หลับก็เกิดจากสภาพแวดล้อม ความเครียด เราอยู่ในสังคมเมือง
ครับ
การนอนกรนเกิดจากการที่เราอ้วนขึ้น
อืม
เราใช้ชีวิตกินเยอะไป
อืม
ไม่ได้ออกกำลังกาย อายุที่มากขึ้นเนี่ยค่ะ ก็ต้องมานั่งแก้ปัญหากันไป
เราโดนสิ่งเร้ามากขึ้นด้วยในเรื่องของเทคโนโลยีการใช้ชีวิตนะครับ ก็ตามข้อมูลสถิติก็คือว่าหนึ่งในสามของคนในสังคมปัจจุบันมีปัญหาเรื่องการนอน ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม มีมีปัญหาเรื่องคุณภาพการนอนแน่นอนครับ
ผมขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งเลยครับ
ครับ
คือผมผมผมนอนกรนมาตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> คือผมก็ผอมนะครับ ไม่ได้น้ำหนักน้ำหนักขึ้นด้วย นอนพักผ่อนก็เยอะแต่ก็กรนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือก็เลยรู้สึกว่า คือเราก็เป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่ง อ๋อแน่นอนครับปกติก็เป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว คือบางทีทัวร์คอนเสิร์ตไปเล่นตามผับบาร์ก็จะแบบกลับบ้านดึก ทีนี้แบบกว่าจะได้นอนเราก็ใช้เวลาไปพอสมควรแล้ว แต่ถ้านอนแล้วมันดันไม่มีคุณภาพอีกเนี่ยเป็นการนอนที่แบบนอนกรนทำให้เราต้องมาถูกปลุกตอนกลางคืนโดยสสมองถูกปลุกเราตลอดทั้งคืน กลายเป็นว่าตื่นมาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับ คือประสบการณ์ที่ผ่านมาคือผมทราบเลยว่าผมจะง่วงช่วงบ่ายๆแล้วมันทำให้รู้สึกว่าขับรถก็ง่วงนอนอยากจะไปทำงานต่อก็ง่วงอะไรเงี้ยมันไม่ขนาดจะไปออกกำลังกายตอนห้าหกโมงเย็นยังง่วงเลย ขอนอนในรถก่อนแป๊บนึงเพื่อก่อนจะวิ่งอะไรเงี้ยครับ
จริงๆที่ที่ผ่านมามันมีเรื่องปัญหาของคนรุ่นใหม่ ที่ใช้ชีวิตแบบว่าเราใช้คำว่าปล้นเวลานอนตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือใช้ชีวิตยามค่ำคืนก็ตาม แล้วนำไปสู่ภาวะที่เป็นโรคซึมเศร้ากันมากครับก็มีสมมติฐานหนึ่งว่าจริงๆซึมเศร้าเนี่ยอาจจะมาจากการที่นอนไม่เพียงพอหรือนอนไม่หลับ
Shall We Sleep นะคะ เราอยากจะให้ทุกคนมาตระหนักเกี่ยวกับเรื่องการนอนมากขึ้น ใครมีปัญหาเรื่องการนอนทักเข้ามาทางผ่านทาง The People ก็ได้ค่ะ เรายินดีที่จะให้ความรู้ แล้วก็เป็นเพื่อนที่เราจะพูดคุยกันเรื่องนอนค่ะ
เช่นเดียวกันครับ อัญญาเมดิเทคก็พร้อมที่จะให้บริการสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนครับ
ครับก็ <coughs> จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างค่อนข้างสำคัญมาก เพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ได้ใช้นะครับเครื่องที่ป้องกันการนอนกรนมาแล้ว คือผมรู้สึกว่ามันมีความสดชื่นขึ้น มันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดทุกคนรู้สึกเหมือนผมได้ มันก็คงจะดีนะนะครับ ผมก็ยังไงก็ฝาก ให้ตระหนักถึงเรื่องการนอนไว้เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์นะคะ the people dot co ได้เลยนะคะ